สำหรับเพื่อนๆที่อยากเติมเกมนะครับ ขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับ บริการเติมเกม Cookie Run Kingdom นะครับ Cookie Run Oven Bake นะครับ สะดวกปลอดภัยนะครับ บริการเติมไวนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เซิร์ฟก็เปิดกล่องเวลานะครับ แต่ไม่มีคุกกี้ตัวใหม่มานะ อัปเดตนี้จะเพิ่ม candy วิเศษนะครับ ข้าวไรย์กับรสนมมานะครับ อันนี้จะเป็นกิจกรรมแจกนะ เหมือนว่าจะไม่แจกคริสตัลนะครับ ข้างบนน่าจะเป็นของ craft นะครับ ข้างล่างน่าจะแจกเป็นชิ้นส่วนลงบอสกิลหรือเปล่า ไอ้กล่องนี้น่าจะเป็นกล่องเลือกวัตถุดิบนะครับรสนมกับข้าวไรย์นะครับ ขอรับแล้วกันนะ โอ้โห อะไรเนี่ย <laughs> แจกโคตรเยอะเลยนะครับ รอบนี้ไม่มีคริสตัลแจกนะครับ จะแจกเป็นวัตถุดิบอัพ candy มากกว่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูอะไรต่อ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกล่องนะครับ อ๋อ จะเป็นวัตถุดิบนะครับ ปั้น candy นะครับ ระหว่างข้าวไรย์กับรสนมนะครับ ใครชอบตัวไหนก็เลือกปั้นได้เลยนะ ส่วนตัวน่าจะปั้นตัวข้าวไรย์ก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นรวมพลกิวนะ อ๋อ มีบอสมา 3 ตัวหลักนะครับ เหมือนว่ารอบตีจำกัดด้วยนะครับ แต่ละตัวนะ รอบจำกัดประมาณ8/8นะ คือตีได้ 8 ครั้งนะครับ ต่อ 1 สัปดาห์นะ เดี๋ยวดูคร่าวๆแล้วกัน เฮ้ย กิวผมมีคนตีแล้ว <laughs> เร็วมาก เดี๋ยวมาดูเจ้าตัวข้าวไรย์ก่อนนะครับ อยู่ในเอ่ยข้าวไรย์นี่ครับ
มีคุกกี้สีแดงๆอยู่ที่นี่ไหม
เดี๋ยวมาอ่าน skill คร่าวๆแล้วกันนะครับของคุกกี้ข้าวไรย์นะ
ออกมาให้หมด
เมื่อเราอัพ candy นะครับ เมื่อเราอัพ candy สำเร็จนะครับ จะเพิ่มการยิงรัวเป็นปืนแฝดนะครับ ยิงเพิ่ม 2 นัดนะครับ รวม 12 นัดนะครับ ความเสียหายเพิ่มจาก skill นะครับ 10% นะครับ เปิดใช้งาน debuff เผาไหม้นะครับ อัตรากลาง 50% นะครับ ของพลังโจมตีปกตินะ 50% นี่คือมัน burn แรงมากนะเนี่ย แล้วก็ความเสียหายเผาไหม้จากการโจมตีปกตินะครับ ความเสียหายนะครับ 47.4 นะครับ ทุกๆ 1 วินะ แล้วก็มีความเสียหาย 61.6% นะครับ ทุก 1 วินะครับ นาน 16 วินาทีนะครับ เอฟเฟกต์ของ candy บวก10นะครับ จะเพิ่มความเร็วโจมตีของเพื่อนร่วมทีมนะครับ ประมาณ 20% นะ นาน 7 วินาทีนะครับ ถ้าเป็น candy บวก10นะ จะเพิ่มความเร็ว 25% นะครับ นาน 7 วินาทีนะ เดี๋ยวมาดูรสนมบ้างนะครับ
อย่าได้สิ้นหวังเลยก้าวไปด้วยกันเถอะ
ถ้าเป็นรสนมนี้น่าจะเพิ่มให้ถึกขึ้นนะ เดี๋ยวไปดู skill กันนะครับ เมื่อเราอัพ candy นะครับ จะฟื้นฟูนะครับ 30% นะครับ ของความเสียหายที่ได้รับนะครับ เมื่อรสนมนะครับตั้งโล่นะครับ ความเสียหายเพิ่มเติมจาก skill นะครับ 77.5% ลด debuff ของตัวเองนะครับ 8% นะครับ นาน 10 วินาทีนะ ถ้าเป็นเอฟเฟกต์ candy บวก10นะครับ จะเพิ่มความเสียหายเพิ่มเติมของพลังโจมตีปกตินะครับ คุกกี้ความเสียหายนะครับ ที่ตามคิดสัดส่วนของพลังชีวิตนะครับ 1% อื่นๆความเสียหาย 20% ของพลังโจมตีนะ อ๋อ ถ้าบวกไปเรื่อยๆมันก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยๆนะ เปอร์เซ็นต์ความเสียหายนะครับ อันนี้น่าสนใจดีนะ มาที่ห้องผสมเวทมนต์บ้านนะครับ อาจจะมีข้าวลายนะครับ แล้วก็รสนมมานะ รสนมก็ใช้นมในการผลิตนะ ข้าวลายก็ใช้เป็นผงบิสกิตนะครับ ในการผลิตนะครับ ผมขอผลิตเป็นข้าวลายแล้วกันนะ เพราะผมเล่นทีมตีไวนะ น่าจะเอาข้าวลายไปเสริมทัพนะครับ ส่วนของคาชาคุกกี้นะครับ รอบนี้ไม่มีตัวใหม่มานะ จะมีเจ้าตัวครีมยูนิคอร์นนะครับ อยู่นานเลยครับ อีก 25 วันนะครับรอบนี้เดี๋ยวจะมาหาดาวของนมแล้วก็ข้าวลายดีกว่านะครับ รอบแรก ได้เป็นตัวเจ้าซากุระกับสมุนไพรมานะครับ ถือว่าดีนะครับ มา 2 ตัว รอบที่ 2 รอบที่ 2 นี้เกลือนะครับ มาต่อกับการใช้เพชรนะครับ ปึ๊บปึ๊บ โอ้โหหมาล่ามา ไปต่อครับ เกลือครับรอบนี้ โอเค รอบต่อไป ที่อยากได้คืออยากได้เจ้าตัวบาซูก้านะครับ หรือว่าไวโบรี่ก็ได้นะ แต่ว่าถ้าได้เจ้าตัวข้าวลายครับรสนมมาก็ดีนะครับ จะได้อัพดาวนะครับ รอบนี้ได้ทับทิมนะครับ ต่อครับ เดี๋ยวขอเหลือสัก 10,000 เพชรแล้วกันนะ โอ้โห แม่ชีมา <laughs> เกลือจัดๆ เจ้าตัวเบครุดนี่เห็นบ่อยเลยครับเนี่ย ต่อครับ โอ้ปุ้มปุ้ยมา ปุ้มปุ้ยเสียดายไม่ได้เล่นแล้ว <laughs> เพียวมา โอ้โห มาก็ไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่นะ เพราะผมไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะครับ แต่ได้ก็ดีนะ ครีมยูนิคอร์นครีมยูนิคอร์นมาก็ดีนะครับ ซากุระนี่มาบ่อยจังนะครับ เมื่อกี้ก็มานะครับ รอบนี้ก็มาอีกนะ คลิปนี้ก็จะมาส่งคร่าวๆก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ